มห้าชายสี่ร้อยเมตรนะครับสีแดงสีม่วงสีฟ้ารายงานตัวด้วยครับ สีแดงสีม่วงสีฟ้ามห้าชายสี่ร้อยเมตรนะครับรายงานตัวด้วยนะครับ
บีบพร้อมกันมากเลยค่ะ เห็นไหมคะองศาเท่ากันเป๊ะเลย กองเชียร์ก็เสียงดังมากเลยนะคะ
ทางด้านกีฬาประเภทลู่ตอนนี้ก็ปล่อยตัวมาแล้วครับขณะที่กำลังติดโค้งที่สามครับ
วิ่งสี่ร้อยเมตร วิ่งสี่ร้อยเมตรสีนะครับสีเขียวนะครับ มห้านะครับ วิ่งสี่ร้อยเมตรมห้านะครับ สีเขียว
ที่รำไหว้เจ้าแม่นาคีในอีกเจ็ดมือข้างหน้า
เจ้าแม่นาคี ข้าน้อยคำปอง นำเครื่องสักการะมาถวาย ขอให้เจ้าแม่ซอยคุ้มครองลูกของข้าน้อยให้อยู่รอดปลอดภัย สิเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง ข้าน้อยก็ฮักเบิด ขอแค่ให้เกิดมาครบสามสิบสองก็เป็นพอ